สวัสดีครับเอ่ออยู่กันที่ตลาดโรงเกลือนะครับ วันนี้เรา เหมือนเดิมครับ มาหาของไปขาย นะครับโรงเกลือวันนี้บรรยากาศผมว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้คนมาหาของไปขายค่อนข้างเยอะ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ โกดังเอ่อไพลินสองนะครับ เดี๋ยวผมแพนให้ดูข้างหลัง เนี่ยครับโกดังไพลิน ก็จะมีแบบว่ามีหลายโกดังมีกระเป๋ามี รองเท้า ถ้าไปข้างในนี่ น่าจะมีอีกอะ ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้าครับเนี่ยโกดังนี้นี่ผมเก็บของของรองเท้าดูครับข้างใน อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตา เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนเนี่ยครับ อันนี้ผมมาดูตุ๊กตาเอ่องานพลาสติก ของของวันนี้เรามาซื้อตุ๊กตา ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูตุ๊กตา ส่วนมากเขาจะมาซื้อกันที่โกดังอะเพราะว่า อยู่ร้านมันเก็บของไม่พอเขามีโกดังเก็บของเขา เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับ อยู่กันอยู่ข้างในโกดังครับโอ้โห นี่ทั่วไปเหรอ ของนี้จะเป็นแบบทั่วไปนะครับ ของเล่นทั่วไปอืม เนี่ย ใส่ในถุงอย่างดีเลย เนี่ย อุ้ยเป็นห้อยตุ๊กตาเนี่ย อุ้ยห้อยห้อยพวงกุญแจนี่ครับ ห้อยพวงกุญแจ อืม เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในโกดัง ก็รวมๆอ๋อ ตัวต่อนี่ที่เรามาดู ให้เราดู อืม ข้างใน เดี๋ยวเราลองเลือกดูก่อนครับ นี่ไป ยังมีลูกค้าประจำเหรอ ยัง ผมไม่ผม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 
นั่งลงนั่งลง
นี่ ไนกี้วินเทจเลยนี่ ครับ ผมก็รู้ว่าเป็น เป็นปาก ปี
ไหนพี่ ได้เลย
ไนกี้ป้า อยู่กันที่ร้านเสื้อยืดมือสอง ครับพวกงานแบรนด์ครับ
อืม
พวกงานแบรนด์ ตัวเท่าไหร่นะเฮียตัวละร้อยใช่ไหม ว่าไม่ไม่น่าจะใช่เยอะ มีเปิดคาดหัวไหมเฮียร้าน มีเปิดคาดหัวไหม อ๋อไม่ไม่ไม่ ฮะ
บอกข่าวฟ้า
อ๋อยังไม่มีเนาะส่วนอ๋อส่วนมากจะจะขายแยกอย่างเดียวเนาะ เอาแล้วไม่ได้เอากระสอบให้เขาเปิดคาดหัว ไม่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 ชอบ เน้นขายให้หมดก่อน ได้เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ ทางเส้นไปบิ๊กซีครับ จอแดน จอแดน ไหนสีเทาเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ครับอยู่บนร้านเอ่อตุ๊กตามือสองครับ ก็ คุณ สิริวัล ส่วนมากตอนนี้ขาย พาชมแต่ตุ๊กตาก่อนแล้วกัน ร้านตุ๊กตามือสอง หางานเสริมของเด็กอ่อนไปขายในกลุ่ม ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมมีอะไรบ้างไป อืม
นี่ตัวนี้
เดี๋ยวดูก่อน
อ๋อนี่เป็น
อืม
ตาลอันนี้งานงานรวมเลยไหมตาล
ใช่งานรวมเลย
อ๋อโลเท่าไหร่ตาล
มันไม่
โลเท่าไหร่นะคะเฮีย
ร้อยสามสิบบาท
อ๋อร้อยสามสิบบาทครับ กระสอบหนึ่งน่าจะประมาณ
อันนี้หนักไหมเนี่ยประมาณเท่าไหร่เนี่ยเฮีย
ไม่หนักประมาณ
หลาย โอ้นี่นะครับนี่เลยครับคืองานเด็ก
สวย
ร้อยสามสิบ
อ่อนนะครับเนี่ย
ครับผมนี่
อืม
เป็นงานของเล่นเด็กอ่อนแบบเสริมพัฒนาการ นะครับ
เนี่ยอย่างเนี้ย
อ่านี่นะครับอย่างเงี้ยโอ้หนังสือผ้านี่นี่
นี่
หนังสือผ้าใช่
เรียกหนังสือผ้า อ่า อ๋อแล้วก็มีงานห้อยห้อยกับอูกับ
อืม
ใช่ห้อย
เปนี่ครับเนี่ย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมันจะมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ
ผมจะมีไฟมีเครื่อง
อ่าเนี่ยครับ ท่านใดสนใจ
อืม
add ไลน์ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม ขายปลีกให้ก็ได้ไม่ต้องขายส่ง
สวย
เพราะว่าเราซื้อราคาส่งมาแล้วก็ขาย ราคาไม่แพงนะครับ
อืม
ใครสนใจ add ไลน์ผมมาดีกว่า
อันนี้คือเฮียเฮียเปิดคัดแล้วเนาะ
ใช่ครับนี่
ครับผมเปิดเอง
เพราะว่ามันมันมันไม่มีงานพวกกระเป๋า
ไม่มีผม
หมวกอะไรอย่างเงี้ยเฮียคัด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยังคัดออกเลย
ออกแล้วเนาะ
นี่ครับร้าน
นี่โมกแบบนี้เป็น
อืม
เต็มเลย
ผ้าชุดมือนี่ก็ผมอ่ะเป็น ชุดนี้ก็ผมไม่ใส่รวมเลย
อืม
นี่ครับ
ร้อยสาม
ครับผม
เฮียช่างให้ดูหน่อยประมาณกี่โล
ไปร้านต่อไปกันดีกว่าครับ อยู่กันที่ร้านแจ็คเก็ต เนี่ย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับ นี่ครับร้านนี้มีแต่ของดีครับโอ้โหเวอร์ซาเช่ครับ
ขอบคุณครับผม
ร้านนี้ผมบอกเลยของของดีจริง อยู่ซอยไหนเฮีย
ครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมฝากคิดถึงด้วยนะครับ ถ้าอยากได้สินค้าวินเทจทุกแนวนะครับ ผมเข้ามาตลาดเบญจวรรณสามแปดสี่ทับสิบสี่นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ
อ๋อ
ขอให้ทุกคนมีความสุขทางกาย สบายทางใจ มีความสุขทางการเงินนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตครับ สวัสดีครับ
นี่เขาเรียกอะไรเฮียคาอะไรนะ
กฮาร์ดโอเวอร์อล
อ๋อนี่นี่นี่ Carhartt นี่ครับเนี่ยนี่ ตลาดเบญจวรรณโอ้โหนี่นี่นี่ Carhartt หมดเลยนะนี่
นี่ค่ะ
อ๋อกระสอบ Carhartt ใช่ไหมเฮีย
ใช่ค่ะ
กี่หมื่น
อันนี้ลูกค้ามาหมดแล้วครับขอไม่เปิดเผยราคาครับผมนะครับ
อ๋อที่ไหนทางส่งไปใต้เหรอ
ใช่ครับพี่น้องสามจังหวัดของเราปัตตานียะลาสงขลานราธิวาสโกลกครับผมนะครับ
อ๋อ อืม
ยินดีบริการแต่ว่าตอนนี้ก็พอมีมีวินเทคบ้างครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อยากได้ก็ถามติดตามให้พี่ในช่องของพี่เขาครับผมขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมชี้เป้าให้แล้วกัน โอเคครับไปร้านต่อไปกันต่อครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับอยู่กันที่ร้านเสื้อยืด
รู้ว่าไซส์เนาะ
อันนี้เป็นงาน oversize
ที่ข้างหลัง
เปิดคัดหัวสิบสี่ตัว ป้าย
ไป ไปนั่นนะไป
นี่นี่ป้ายป้ายนี้ใช่ไหมเจ๊ เปิดคัดหัวสิบสี่ตัวนะครับ oversize ร้านนี้ อยู่ตลาดอะไรเจ๊เบญจวรรณไหม
เบนตะวัน
เจ๊แล้วอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็อันนี้แยกสีเฉยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาไปสัก
อืม ป้ายนี้ครับสิบสี่ตัวนะครับ oversize ที่เห็นแกเปิดให้ เอ ซี ดี ซี ด้วย นี่นี่ เอ ซี ดี ซี ครับอือฮึคนนี้โอ้ตัวได้ไหม อืมนี่ก็เป็นพวก ลายสวยทั่วไป เนี่ย photography อือฮึ คืออะไร ย้อนไป ใครสนใจแวะมาเปิดได้นะครับตลาดเบญจวรรณ นี่นะครับอันตรงนี้ลานจอดรถตลาดเบญจวรรณนะครับเนี่ย ลานจอดรถตลาดเบญจวรรณกว้างมากมีที่จอดรถเพียบเลยครับ แต่ถ้าใครมาจอดช่วงเช้าๆจะเสียค่าบริการสามสิบบาทนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บ ก็จะมีร้านรีดผ้าอยู่ตรงนี้ นี่ครับจุดสังเกตตรงนี้จะเป็นจุดพักร้านค้าเนี่ยห้องน้ำสะอาด น้ำสะอาดข้างหลังตึกสีฟ้านะเป็นของประเทศกัมพูชานะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราแวะพักสักหน่อย เดี๋ยวซื้อน้ำซื้ออะไรกินก่อนแล้วเราค่อยไปลุยต่อครับ ครับอยู่กันที่ร้านเสื้อยืดแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวผม พาชม นี่ครับร้านเสื้อยืด มีแต่ลายสวยๆเลยครับ เอ๊ะคนนี้บุกร้านเลยนะคนนี้
เดี๋ยวหอมมาแล้ว
อืม
โอ้ยเลย
ท่านใด ชอบขายเสื้อท่านใดหางานอะไรแวะเข้ามาได้นะครับเนี่ยมีแต่สวยๆเลยนะ ลายรถลายอะไร อ๋อมีตรงนี้ด้วย เจอแล้วครับ กระทิงชมพูเบอร์สาม เห็นเห็นหลายคนถามหา ลูกเท่าไหร่เฮีย
อันนี้สองพัน
ฮะ
สองพันแปด
สองแปดอ่าโอเค แต่ถ้าเราซื้อเยอะจะถูกกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
นี่นะครับ กระทิงชมพูเบอร์สามนะครับ หลายคนถามหาเนี่ยผมผมเจอแล้ว โอเคครับ
ออกดีสภาพโอเคนะตอนนี้
อืมสภาพสวยด้วยใช่ไหมเฮีย
ตอนนี้กระทิง
แต่หัวหัวดีด้วยใช่ไหม
สภาพโอเค
อืมอืมอืม เนี่ยข้างในก็มีหลายๆป้ายทั่วไป
อันนี้ดวงจันทร์
นี่นี่ป้ายนี้ก็ป้ายป้ายนี้ก็ดี
ไก่จะหมดแล้ว
ป้ายนี้ก็ออกดีใช่ไหมเฮีย ผมไม่เคยลอง ป้ายนี้ออกดี เนี่ยออกดีเลย
Oversize
อ๋อ oversize เนี่ย
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ oversize
อะไร oversize อ๋อนี่ oversize
นั่น oversize
อ๋อนู่น oversize ใช่ไหม เนี่ยครับ เสื้อยืดเบอร์สามหมดเลยใช่ไหมเฮีย พวกตรงนี้ หรือว่ารวมๆเอาเบอร์สามอันนี้เบอร์สามนะครับ
มันมีหลายเบอร์พี่อันนี้เบอร์สาม oversize และ oversize
oversize oversize เนี่ย
อันนี้เบอร์สอง
oversize
อันนี้เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง อันนี้เหรอเบอร์หนึ่งเหรอ
ไม่อันนี้
อ๋อนี่เบอร์หนึ่งเหรอ อ๋อสีชมพูเบอร์หนึ่งนะครับ หลายคนบอกให้ผมพามาดู เนี่ยครับ ร้านเฮียอยู่ข้างศาลพระพรหม มีเบอร์สามนี่แหละ มีกระทิงนี่แหละที่ที่น่าสนใจ ไปครับ อุ้ย อยู่กันที่ร้านเจ๊โบลาครับ นี่ครับกำลังคัดของเลย โอ้อันนี้ก็ หืมลายนี้มีเรื่องราวอ่ะ จากเบอร์หนึ่งเนาะเฮียเนาะ
จะลงเลยนะ
อืมเนี่ยครับ เจ๊กำลังคัดของ ลูกค้าพี่แกรอเปิด เราก็ นี่ผ้าขาว ผ้าขาวป้ายนี้นะครับ ป้ายนี้หลายคนถามหา นี่ครับ เดี๋ยวผมลองว่าจะลองทำให้ดูสัก ดู อืม นี่อันนี้ก็ลายสวย อือหือ สวยเลย คือยี่ห้ออะไร โอ้ เป็นลาย ดูดิแต่สวยๆเลยว่ะ เอา ไม่เอาป้ายทิ้งแล้วเหรอ ไหนเมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้ นี่นี่นี่โอ้โห ป้ายนี้ เนี่ยครับ ป้ายนี้เบอร์หนึ่งสวยมาก ใครลองมาแวะมาเปิดได้นะครับ ร้านเจ๊โบลาอยู่ตรงนี้ นี่ครับ อยู่กันที่ร้านเอ่อเสื้อเชิ้ตครับ นี่ครับ แกกำลังนับไปเลย เสื้อเชิ้ต ได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวใส่ถุงแล้วเฮีย โอเคครับ ร้อยเดียว ครับผมสวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปพาชมตลาดโรงเกลือวันนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ